I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรต่างแดน by ken นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรต่างแดน by ken ด้วยนะคะ วันนี้พามาชมเชอรี่สีทองสวยๆค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนอากาศร้อนมากนะคะ ที่นี่คือชนบทอิตาลีนะคะ ทุกบ้านทุกสวนก็จะปลูกผลไม้เต็มไปหมดแล้ว ปีนี้เป็นปีที่เชอรี่ออกลูกดกมากๆเลยค่ะ ผลไม้ทุกชนิดนี่นะออกลูกดกมากนะคะ ยกเว้นลูกฟิกนั่นก็คือมะเดื่อฝรั่งนั่นเองนะคะ ไม่ค่อยออกลูกไม่ค่อยได้ผลผลิตดีเท่าที่ควรนะคะ ส่วนผลไม้อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเชอรี่ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลลูกพรุนลูกพลัมแล้วก็แอปริคอตนี่ดกมากๆเลย สำหรับแอปริคอตบางต้นก็สุกแล้วบางต้นก็ยังไม่สุกแอปเปิลกับลูกพรุนนี่ยังดิบๆอยู่ถ้าเก็บมาดองนี่ก็น่าจะอร่อยนะคะ หรือว่านำมากินกับพริกเกลือนะคะ เพราะว่าเขายังไม่สุกเขาจะออกรสเปรี้ยวเปรี้ยวยิ่งกว่ามะม่วงน้ำดอกไม้บ้านเรานะคะมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ยังไม่สุกนะคะสำหรับแอปริคอตกับลูกพรุนลูกพลัมเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เชอรี่เลยค่ะ เก็บเกี่ยวเชอรี่เลยค่ะ เชอรี่นี่ปลูกกันเยอะทุกบ้านบางบ้านนี่ปลูกกันคนละ5ต้น6ต้นเลยนะคะ เยอะมากๆช่วงนี้นะ บางบ้านนี่ก็ทยอยหาบันไดนะคะ ปีนขึ้นไปเก็บถ้าต้นไหนที่สูงมากๆนะคะสำหรับพันธุ์ที่ท่านผู้ชมชมอยู่นี่ก็คือเป็นพันธุ์เชอรี่สีทองค่ะ ออกลูกดกมากค่ะ อันนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เก็บกินได้แล้วลูกใหญ่ๆ แล้วก็หวานมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะสำหรับเชอรี่ก็มีหลายพันธุ์นะคะ มีสีส่วนมากก็จะเห็นกันสีออกม่วงๆดำๆใช่ไหมคะ แบบนั้นก็อร่อยค่ะ แบบนั้นเนื้อเขาจะแข็งและกรอบกว่านะคะ แต่แบบสีเหลืองนี่เขาจะหวานนะคะ หวานแต่ว่าเนื้อของเขาไม่แข็งเหมือนสีม่วงนะคะ แล้วแต่คนชอบทานนะคะ บางคนก็ชอบทานเชอรี่สีทอง บางคนก็ชอบทานเชอรี่สีม่วงก็แตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้ลูกใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ บางบ้านนี่นะปลูกเยอะเกินไปแล้วมีแต่คนแก่นะคะ ปีนบันไดขึ้นเก็บไม่ไหวก็ปล่อยให้เหี่ยวคาต้นไปเลยค่ะ บางบ้านก็ปลูกเยอะเกินไปกินไม่ทันการที่จะปีนขึ้นไปเก็บนี่ก็เหนื่อยนะคะ เพราะแดดร้อนมากๆ บางบ้านก็ปล่อยให้ร่วงเต็มพื้นไปหมดบางบ้านก็ปล่อยให้เหี่ยวแห้งคาต้นเลยก็มีค่ะ เยอะมากๆค่ะทุกท่าน ชนบทอิตาลีก็เป็นแบบนี้ค่ะ ทุกบ้านปลูกผักผลไม้เหมือนกันหมดค่ะ บ้านไหนมีเยอะๆก็ใครที่ปีนขึ้นเก็บไหวก็ไปแบ่งกันกินค่ะ เพราะถึงยังไงมันก็กินไม่ทันหรอกนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆค่ะ ก็ให้ชมเชอรี่สวยๆไปกันเรื่อยๆก่อนนะคะ และวันหลังแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปสวนไปถ่ายเชอรี่สีม่วงให้รับชมนะคะ ท่านผู้ชม ชมกันให้จบนะคะ ท้ายคลิปจะมีแอปริคอสสวยๆให้ได้รับชมด้วยค่ะ แอปริคอสยังไม่สุกนะคะ สำหรับต้นที่สุกแล้วก็มี แล้วเดี๋ยวก็จะทยอยขึ้นไปถ่ายให้รับชมนะคะ ขอให้มีความสุขกับการรับชมผลไม้ของชนบทอิตาลีนะคะ เนาะก็รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเกษตรต่างแดน by ken ด้วยนะคะ